คลิปนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องของความรักนะคะ ก็เป็นความรักจากพี่ฝน ที่มีต่อหลาน อันวันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นหลานคนเล็กนะคะ หลานชาย5ขวบ เขาก็มีการแสดงที่โรงเรียนนะคะ ก็เต้น แม่เขาก็มาซ้อมที่บ้านก่อน ว่าเต้น คุณครูสอนวิธีเต้นมายังไงมั่ง ก็เปิดเพลงให้เขาเต้นฝึกที่บ้าน เธอก็ชอบนะคะ เพราะว่าเธอ <laughs> เรียกว่าเธอแต่ก็คือผู้ชาย เขาผู้ชายเต็มร้อยค่ะ ที่ว่าชอบเพราะว่าอะไร เขาได้ดูโทรศัพท์ การฝึกเต้น แต่เธอก็เต้นไปสายตาก็ดูโทรศัพท์ไป อันนี้ก็ต้องยอมรับวิธีการเลี้ยงลูกในสมัยนี้เนาะ ใช้เลี้ยงด้วยโทรศัพท์กันในหลายๆบ้าน วันที่การแสดงก็โอ้โหซนกับเพื่อน2คน โอ้ไม่มีนั่งอยู่เฉยเลย แม่เขาก็ต้องเปิดโทรศัพท์ให้ดูคลิปนู้นคลิปนี้เพื่อให้เขาได้อยู่เฉยๆ เพราะคนเยอะแล้วเธอก็จะแบบยืนขึ้นเต้นอะไรประมาณนี้ อันนี้คือวันที่มีการแสดง แต่ตอนที่ซ้อมอยู่บ้านก็เต้นดีอยู่นะ ก็กังวลอยู่ว่าเอ๊ะวันแสดงจริง จะกล้าเต้นหรือเปล่าเนาะ ปรากฏว่าโอ้โห สเต็ปก็จะเร็วกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาใส่พลังเต็มที่ พี่ฝนก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยก็เลยไม่ได้มีรูปมาอวดเพื่อนๆนะคะ แต่ก็โอ้โหเท้าไฟเลยค่ะ เท้าไฟเกินสเต็ป <laughs> เพราะเพลงกับการเต้นมันก็ต้องไปด้วยกันเนาะ แต่อันนี้สเต็ปก็เกินชาวบ้านชาวเมืองเพื่อนในห้อง อันนี้ก็ถือว่า เด็กๆเนาะไร้เดียงสาทำอะไรก็ไม่ผิด แต่ถ้าโตกว่านี้เราก็จะต้องมองว่าเอ้ยมันสเต็ปมันก็ต้องไปกับเพลงถูกไหม เกินสเต็ปนี่ก็แสดงว่าการทำงานของร่างกายกับการฟังของหูมันเป็นยังไงเนี่ย เท้ากับหูมันไม่สัมพันธ์กันใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้วัดตรงนั้น ถือว่าความไร้เดียงสาของเด็ก การแสดงออกก็กล้าแสดงออก เอาแค่นั้นเลย อ่ะ กลับมาด้วย รูปถ่าย พอการแสดงจบ ก็ได้เป็นตุ๊กตาคนละตัว อันนี้อนุบาล2ได้เหมือนกันหมดเลย ผู้หญิงผู้ชายได้เป็นตุ๊กตา ชั้นอื่นก็ อะไรก็ว่าไปเป็นเงินกันบ้าง แล้วก็มีการขายพวงมาลัย จากโรงเรียนนะ ผู้ปกครองก็ต้องซื้อแล้วก็เอามอบให้ลูกของตัวเอง ลูกใครลูกมัน บางคนก็โอ้ได้จนล้นหัวมองไม่เห็นลูกตา เพราะว่าคุณครูขายในราคา 5 พวง 100 พวงเดียวไม่ขายค่ะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นแพ็กเกจของโรงเรียนบังคับขายผู้ปกครอง ก็เลยทำให้พวงมาลัยล้นหัวเด็กๆกันไป ด้วยความที่เป็นเด็กเล็กเนาะ หัวเขาก็ไม่ได้ว่าจะสูงอะไรมากมาย พวงมาลัยแค่3พวงก็เลยลูกตาแล้วค่ะ <laughs> ก็เป็นเรื่องของเด็กอนุบาล อ่ะ ย้อนกลับมาอีกรอบ ในเรื่องของรูปถ่าย เรื่องรูป ตุ๊กตาเนาะ วันแรกก็โอ้โห พอได้มาก็เกิดอาการเอามาเล่นกันตีกัน ปรากฏว่าตุ๊กตาก็ขาดในตามที่เห็นในภาพที่พี่ฝนถ่ายนะ อ่ะ โอเค แม่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวแม่เย็บให้ อ่ะ ด้วยความที่กลับมาก็มันมืดแล้วเนาะ ก็เย็บกันไม่ทันหรอก อ่ะ โอเค ไอ้ด้วยความที่กลับมาแล้วเห็นตุ๊กตาตัวเองขาด โอ้โห เธอก็แบบว่าของที่มีความหมายกับตัวเขาอะเนาะ หาเป็นเทป โอ้โห มาแปะเลยนะ มาแปะตรงรอยขาด แม่ก็บอกโอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เย็บให้ ก็ไม่ฟัง หาเทป อ่ะ พี่ฝนก็ต้องหาเทปมาช่วยแปะ แปะเป็นการชั่วคราว ในคืนนั้นที่ได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆ มันก็มีความหมายกับเขาเนาะ ได้เป็นของรางวัลในการแสดง มันอู้ตั้งแต่ขาไปแล้ว โอ้ ทั้งร้องทั้งเต้น ไปมอเตอร์ไซค์ด้วยกันเนาะ 3 คน พี่ฝนน้องเขา น้องพี่ฝนแล้วก็คือแม่เขา แล้วก็ตัวเขา โอ้ย ร้องเพลงตลอดทางด้วยความตื่นเต้นของเด็ก เขารับรู้ด้วยสถานการณ์เนาะ วันนี้ป้าไปด้วย แม่ไปด้วย แล้วก็มีการเต้น แล้วก็มีการแต่งตัว รู้เลยว่าที่โรงเรียนให้มา เด็กไม่ต้องอธิบายมาก มันต่างไปจากวันธรรมดา ความรู้สึกของเขาคือตื่นเต้น การแสดงออกของเขาคือร้องเพลงตลอดทาง ส่งเสียง โอ้ย เสียงดังไปตลอดทาง ก็ปล่อยค่ะ ไม่ว่ากัน บนท้องถนนจะให้ดังยังไงก็ไม่ไปรบกวนใครอยู่แล้ว เสียงรถราก็มากกว่าเสียงเด็กอยู่แล้วค่ะ ก็ปล่อยเลย เอาดังแค่ไหนก็ตามสบายเลยค่ะ ไม่เอ็ด นั่งอยู่ตรงกลางก็เฮฮาของเขาไป ร้องเพลงไป ส่งเสียงไป มือไม้ไป เท้าขยับอยู่ตรงกลางนะคะ ไม่เป็นไร ป้าก็จับไว้ <laughs> ไปถึงโรงเรียนก็ลูกลิงมารวมตัวกันค่ะ ก็ใช้โทรศัพท์ในการที่จะเบรกเขาช่วงรอพิธีการ ก็มาต่อกันในรูปสีส้มนะคะ ก็จะเป็นเสื้อเอี้ยม เสื้อเอี้ยมเด็กอนุบาล ก็ได้มาตั้งแต่อนุบาลที่1 คุณครูที่โรงเรียนก็ให้มา หมายถึงว่าวัดขนาดมาเท่ากับตัวเด็กเลย ไม่ต้องมีการเผื่อขนาดว่าจะรอโตอีกเมื่อไหร่ ไม่ต้องค่ะ ใช้เท่าขนาดตัวเลย แต่ด้วยความที่เขา ไม่รู้ไปเอาความคิดมาจากไหนเนาะ เขาเห็นเสื้อเอี้ยมของเขาแล้วก็มีโลโก้โรงเรียนอยู่ข้างหน้า แต่ตอนนี้ในภาพเนี่ยจะมองไม่เห็นแล้ว โลโก้โรงเรียนมันก็จะอยู่ตรงส่วนปลายๆของเสื้อเอี้ยม พอใช้ไปใช้มาซักไปซักมามันก็ซีดเนาะ แต่เขาอะจำได้ว่ามันอยู่ส่วนปลายๆชายของเอี้ยม ทีนี้ด้วยความที่อนุบาล2 ตอนนี้อยู่อนุบาล2 ไอ้ตัวใหม่แม่เขาก็ซื้อมาแล้ว ด้วยความที่ตัวเก่าเนี่ยมันก็ขาดเนาะ ขาดทั้งซ้ายทั้งขวาในรูปเนี่ยมีการถ่ายเนี่ยก็คือพี่ฝนถ่ายอ่ะคือมุมที่พี่ฝนเป็นคนเย็บ แต่อีกมุมนึงอ่ะคือแม่เขาเป็นคนเย็บก็คือขาดครั้งแรก ครั้งที่2ก็คือพี่ฝนเย็บ โอ้โห สองข้างเข้าไปแล้ว ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เธอไม่ยอมเปลี่ยนค่ะ แม่ซื้ออันใหม่มาให้ โลโก้มันจะไปอยู่ส่วนบน ไม่รู้ยังไงไม่ยอมใช้อันใหม่ ทั้งที่มันใหญ่แล้วก็ใส่สบาย เขาบอกว่า มันต้องอยู่ข้างล่าง ไอ้ตัวรูปมันต้องอยู่ข้างล่าง จนป่านนี้ก็ยังไม่ยอมใช้ตัวใหม่ ก็ทนใส่กันไป สรุปแล้วขาดสองข้างเข้าไป พี่ฝนก็ละ มันทำไมถึงเป็นแบบนี้ มันขาดแล้วยังไม่ ทำไมถึงยังต้องใส่ เอาผลสุดท้ายแม่ก็บอกว่าไม่ยอมเปลี่ยนเอาตัวใหม่ เขาบอกว่าโลโก้รูปภาพมันต้องอยู่ตรงนี้ โอ้ย ไม่รู้ยังไง ไม่ยอมจะถือเป็นเรื่องกันทุกเช้าก่อนไปโรงเรียนเรื่องเอี้ยมว่าจะต้องใส่ตัวนี้เท่านั้น ไม่เข้าใจคุณครูที่โรงเรียนใส่หัวใส่ความคิดอะไรมาก็ไม่รู้ ยังไงก็จะต้องใส่เอี้ยมที่เป็นโลโก้อยู่ข้างล่าง สรุปแล้วตัวใหม่ก็ยังไม่ได้ใช้ เพราะตัวใหม่จะใหญ่กว่า ตัวเล็ก ขาดยังไงก็จะใส่ ผลสุดท้ายต้องเย็บแล้วเย็บอีกในตามที่ภาพนะคะ ทั้งสอง ทั้งตัวหมี ตัวตุ๊กตา และก็ตัวเสื้อเอี้ยม ก็มาถึงมือพี่ฝน ถึงมือในการเย็บมือ อันที่เป็นเสื้อเอี้ยมก็จะเห็นร่องรอยของการเย็บไป ให้มันอยู่แค่นั้น ให้เป็นการรักษาไม่ให้มันขาด ให้มันใช้การได้ แต่มันเป็นการกระทำของพี่ฝนที่ทำด้วยความรักหลานเนาะ ไม่ได้ อะไรเลย เรามีความรู้สึก โอ้ยตายแล้วหลานฉันจะใส่เสื้อขาดไปได้ยังไง แล้วมันขาดแค่ตรงขอบ จะเอาไปเย็บ จะไปให้ร้านเย็บก็ โอ้ สงสัยเขาจะคิดเงินหลายบาทแน่เลย พอไปถึงร้านเนาะ เขาก็ต้องมีกำไร โอ้ย ป้าก็มีฝีมือนะ เย็บได้นะ มีเข็มก็ได้ เราก็เย็บเป็นนะ เย็บเองเลยค่ะ ทำไมจะต้องไปถึงร้านเรื่องแค่นี้ ก็ออกมาในภาพอะค่ะ ออกมาคือใช้การได้ แต่ ไม่ได้มีความสวยงาม แต่ความรักของเราไม่จำเป็นต้องมีความสวยงาม ใช่ไหม ถูกต้องไหม พี่ฝนพูดถูกไหม ความรักมันมีความสวยงามในตัวอยู่แล้ว ไม่สามารถจะเรียบเรียงออกมาเป็นข้อความ เพราะมันเป็นความรู้สึก ตรงนี้หลายๆคนต้องยอมรับถูกต้องไหมคะ วันนั้นที่มีการแสดงของหลาน พี่ฝนเห็นเพื่อนๆของหลานเขาเต้นบนเวที พี่ฝนมองเห็นเด็กแต่ละคน พี่ฝนก็ยิ้มไป แล้วก็น้ำตาไหลออกมาเองโดยอัตโนมัติ มันเป็นความรู้สึกที่ดีมาก ระยะหลังมาพี่ฝนเห็นอะไรแบบเนี้ย พี่ฝนจะน้ำตาไหลง่ายมาก ก็ไม่เข้าใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง รู้สึกมันเป็นความปลาบปลื้ม มันเป็นความซาบซึ้งง่ายมากเลย เห็นเด็กน่ารักทุกคน เห็นมือเขาน้อยๆเล็กๆ มีความรู้สึกว่าเขาน่ารัก มองหน้าเขาแล้วก็แบบ ยิ่งเวลาเขายิ้มนะ เห็นความเปล่งปลั่งของใบหน้าเขา ผิวเขา รู้สึกว่าเขาแบบมันเป็นความบริสุทธิ์ที่ ออกมาจากความรู้สึกของตัวพี่ฝนเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้มันเป็นความรู้สึกที่พูดได้แค่นั้นเลยค่ะ มันอาจจะเป็นน้ำตาแห่งการที่บรรยายออกมาไม่ได้ มันก็เลยออกมาทางน้ำตา บางทีก็ไม่อยากจะ ให้เป็นน้ำตาไหลออกมาเนาะ แต่มันออกมาเอง มันกั้นไม่อยู่ แล้วออกมาง่ายมาก เจอเหตุการณ์ที่เด็กแบบ แค่เขากระโดดโลดเต้น แค่เขายิ้มอ่ะ ทำไมพี่ฝนน้ำตาไหล พี่ฝนไม่เข้าใจตัวเองนะ แต่ก็คิดว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดี ไม่ใช่ความรู้สึกที่เสียใจ เห็นเด็กร้องไห้แล้วเสียใจไม่ใช่ค่ะ แค่เขาแบบเดินเข้ามาหา แล้วเขาก็จะยิ้มให้พี่ฝนง่ายมาก วันนั้นก็จะมีเด็กผู้ชายที่หลานชายเขาสนิทนะเนาะ เขาก็จะมาขอขนมที่พี่ฝนกินอยู่ในมือตลอดเลย ซึ่งเด็กคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดื้อนิดนึง แต่เขาสามารถเข้าหาพี่ฝนได้ ยิ้มให้พี่ฝนขอขนมกินได้ พี่ฝนก็ทึกทักเอาเองเนาะว่าเราคงมีราศีของความเมตตาเด็กอะนะ เด็กก็อยากเดินเข้ามาหา เด็กก็อยากเข้ามาใกล้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของพี่ฝน ที่พี่ฝนก็ทึกทักอีกแล้วนะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาฟังนะคะ